คลิปนี้เราจะพาทุกคนมากินร้านสเต็กชื่อดังที่มีต้นกำเนิดยาวนานถึง 66 ปีที่หลายๆคนรู้จักกัน เขามีเมนูใหม่ให้ทุกคนได้กิน lobster ในราคาเริ่มต้นแค่ 499 บาท แถมยังได้กินสลัดบาร์แบบไม่อั้น
ผิวใสน่าทานมาก
คนที่ไม่เคยกิน lobster นะมากินที่นี่ครั้งแรกนะผมว่าประทับใจแน่นอนเลย
เรื่องเนื้อของเขาเขาการันตีแล้วในเรื่องของความอร่อยโอ้โห จะสั่งอันนี้นะคุ้มแบบไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วอ่ะ
พาไปอัปเดตความคุ้มของสลัดบาร์ซีซั่นใหม่ในปี 2024 ยังคุ้มอยู่ไหม ไปดูกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง iBank Diary ครับและรายการ ไอซัดแบงค์โซ้ยนะครับคลิปนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับมารีวิวนะครับร้านดังร้านโปรดของพวกเรานะครับร้านซิสเลอร์นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเขามีเมนูใหม่นะครับมานำเสนอทุกคนครับ
ใช่ ร้านนี้นะคะบอกเลยว่าไอ้เนี่ยลองมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูไก่แล้วก็ปลานะและที่สำคัญเลยสำหรับใครที่เป็นสายกินจุอย่างเราหรือกินแบบเน้นคุ้มอย่างเราเนี่ยไอจะพาทุกคนมารีวิวบุฟเฟ่สลัดบาร์ซีซั่นใหม่ 2024 ดูสิคะว่ามันจะคุ้มอยู่ไหม
ซึ่งใครนะครับที่เคยดูคลิปของพวกเรา iBank Diary นะครับจะรู้นะครับว่าเราเนี่ยเคยพาทุกคนนะครับไปเที่ยวประเทศแคนาดามาแล้ว แล้วก็พาไปลองชิมเมนูที่ประเทศแคนาดานะครับซึ่งตอนนี้นะครับที่ซิสเลอร์เนี่ยเขามีเมนู Taste of Canada นะครับให้ทุกคนได้มาลองชิมกัน มีเมนู lobster ให้กินด้วยทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับว่ามันจะมีอะไรน่ากินขนาดไหนไป
วันนี้นะคะเราไม่ได้มากันแค่2คนนะคะเราพาพี่ลามากินเมนูเด็ดของที่นี่ด้วยค่ะ
สวัสดีครับพี่ๆนะ เก่งจังมาครับทุกคนตอนนี้เราอยู่บนโต๊ะเรียบร้อยนะครับในร้านซิสเลอร์เป็นที่เรียบร้อยนะอย่างที่ผมเล่าไปตอนต้นคลิปนะว่าเราจะพาทุกคนนะครับมาลองชิมเมนู lobster นะซึ่งราคาเริ่มต้นแค่ 499 บาทได้กิน lobster จากแคนาดาแล้ว
จ่ายเงินแค่ 499 บาทได้กิน lobster 1 เมนูเลยเหรอ
ใช่คือเริ่มต้น
เดี๋ยวนะจริงอ่ะ
499 บาทนะครับ คือ Brioche Lobster Roll นะครับซอสเห็ดทรัฟเฟิลนี่เอง
อ๋อ
แล้วก็มี Brioche Lobster Roll ซอสศรีราชานะ แล้วแต่คนชอบนะว่าจะชอบเมนูไหน อันนี้คือเมนูเริ่มต้นของการได้กิน lobster ของวันนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากมากินวันนี้มากๆนะครับทุกคน เมนู Surf and Turf ทุกคนปกติเรามา
โอ้โห
Sizzler เนี่ยเราจะได้กินสเต็กแน่นอนอยู่แล้วใช่ปะแต่วันนี้ได้กินทั้งสเต็กเนื้อและ lobster ในเมนูเดียวกันทุกคน พิเศษมากๆในเมนูนะเขาจะมีทั้งเนื้อนะครับ New York striploin steak นะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นตัว rib eye steak นะครับใครชอบส่วนไหนก็เลือกได้เลยนะ Grilled lobster fish and chip นะครับสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อนะก็สามารถทานอันนี้ได้มีทั้ง lobster แล้วมีปลานะครับแล้วก็มีเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับอยู่ในเซตนี้ซึ่งเซตนี้เนี่ยเหมาะสำหรับ2คนเลยนะเพราะว่าขนาดเนี่ยมันใหญ่มากๆนะทุกคนสามารถสั่งมาแล้วก็แชร์กันได้เลยนะฮะ
พวกของทานเล่นนะคะก็มีกุ้งกรอบคลุกงานะคะแล้วก็ของหวานเขาก็เป็นช็อกโกแลตคุกกี้
นอกจากเมนูผู้ใหญ่ครับวันนี้เราพาพี่นิลามาด้วยทำไมเขามีเมนูอะไรสำหรับหนูฮะ
มีเมนูเด็กไทยค่ะ
หนูสั่งอะไรนะคะ
ฟิชแอนด์ชิปส์จูเนียร์เซ็ตค่ะ
เป็นเซต Fish and Chip Junior นะซึ่งในเซตเนี่ยความพิเศษคือทำไมฮะ
มีกระเป๋าที่หนูอยากได้ค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะครับเขาเนี่ยให้เราสั่งเมนูนะครับที่เป็นเซตเด็กเนี่ย1เซตเนี่ยจะได้กระเป๋าน้องชีส toast กลับบ้านไปเลยฟรีๆทุกคนโอเคเดี๋ยวเรานะครับเรียกพี่เขานะครับมาสั่งอาหารก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมนูสลัดบาร์ที่แม่ไอซ์บอกว่าในปี 2024 เนี่ยเขามี season ใหม่เนี่ยมันจะยังคุ้มไหมตามไปดูกันครับไป
มาทุกคนได้เวลามาดูบุฟเฟ่ต์สลัดบาร์ของเขาแล้วค่ะ คือผักเนี่ยเยอะแล้วแน่นทุกวันนะคะลายบุฟเฟ่ต์ของเขาที่บอกไปนี่คือบอกตรงเลยนะคะที่มาดูด้วยตาเนื้อนะของยังครบ แต่ season นี้นะคะทุกคนวันนี้ถึงวันที่ 15 มกราคมนะคะเขามีนี่เลยสลัดเพิ่มมา 3 อย่าง ไม่ว่าจะเป็นสลัดยำผ้าไก่ สลัด Christmas Delight สลัดธัญพืช spicy เดี๋ยววันนี้นี่แหละของใหม่นี่แหละจะเข้าไปสู่ท้องแม่ไอซ์แล้วและช่วงนี้นะคะที่ไอซ์บอกไปนะตั้งแต่วันที่คลิป on ถึงวันที่ 15 มกรานะคะ คุณจะได้ทานบานอฟฟี่แล้วก็มูสชาเขียวสายมูสอย่างเรามันต้องจัดอยู่แล้ว
มาแล้วครับทุกคนตอนนี้อาหารมาพร้อมเรียบร้อยนะฮะเมนูที่เราสั่งไปเป็นเมนูที่กำลังเป็นไฮไลท์ในช่วงนี้ของ Sizzler เลยนะครับผมอย่างของแม่ไอซ์เนี่ยเป็นเมนู Surf and Turf ที่ใช้เนื้อส่วน ribeye นะครับของผมเป็น Surf and Turf เหมือนกันแต่เป็นเนื้อส่วนที่เรียกว่า striploin นะครับตรงนี้ก็เป็น New York steak นะเดี๋ยวเรามาชิมกันเอ้ยโอ้โห ไม่รอเลยเหรอ
ไม่ไหวอะค่ะ
กินอะไรคะเนี่ย
ชีส toast
ชีส toast แล้วได้กระเป๋ามายังโชว์ให้พี่ๆดูหน่อยสิ
โชว์กระเป๋ากันเลือกกระเป๋าอยู่ไหน
นี่กระเป๋ามาเดี๋ยวเรามาชิมกันให้แม่ไอซ์ชิมก่อนเลย
มาค่ะ เรามาที่นี่นะคะ เราตั้งใจที่จะมาทาน Canadian Lobster นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทานเป็นอย่างแรกแล้วคิดว่าจะกินให้หมดเลยทันทีนั่นก็คือ lobster ค่ะ
Sizzler เนี่ยปกติจะได้กินเนื้อดีๆอยู่แล้วแหละ แต่วันนี้ขออนุญาตเน้นไปที่ lobster เลยนะทุกคน
ใช่อุ้ยแค่ไม่ต้องหั่นแล้วเนี่ยเพราะเขาจัดแจงมาให้แบบไม่ต้องแกะเลยอะชิ้นใหญ่มากดูสีดิโห้
โอ้ชิ้นใหญ่มาก โอ
สีน่าทานมาก
เอาเลย
คุณแม่ขออนุญาตแบ่งหน่อยนะคะ
ยังต้องแบ่งใช่ไหมมันใหญ่มากแป๊บนึงนะ
มันใหญ่ไป
เฮ้ย <laughs> เป็นไงบ้าง
แต่พอทานไปอ่ะมันมีความรู้สึกว่ารสชาติจะแบบเค็มแล้วก็นัวแบบ
ไปจัดไปครับ
Hollandaise sauce อร่อยมาก แล้วมันเข้ากันกับ lobster ได้ดีมาก
ไม่ต้องปรุงไม่ต้องทำอะไรแล้วกินได้เลยทุกคน
ใช่
ข้างล่างก็จะมีเป็นผักต่างๆนะฮะสอดไส้มาจัดไป คือไอตัว lobster ทุกคนข้างล่างเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนกับผักใช่ปะ
ใช่
แล้วข้างบนเนี่ยเขา top เป็นซอส hollandaise พอกินคู่กันทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะเข้ากันมากเลยทุกคน คือคนที่ไม่เคยกิน lobster นะมากินที่นี่ครั้งแรกนะผมว่าประทับใจแน่นอนเลยทุกคน
อร่อยมาก
อุ้ยกินไป3อันแล้วนิลากินชีส toast ไป3อันแล้วของเด็กของเด็กเป็นไรครับวันนี้
Fish and chips ค่ะ
จัดไป
กินกับเฟรนช์ฟราย
เอ้ย
กินกับเฟรนช์ฟรายด้วยโอ้โห
มาเดี๋ยวต่อที่ ribeye เรื่องเนื้อของเขาเนี่ยเนื้อเนี่ยของเขาการันตีแล้วในเรื่องของความอร่อยแล้วก็ความน่าทาน
อันนี้สั่งแบบ medium มานะ
นี่เธอโอ้โห
น่ากินโคตรอยากกินของแม่ด้วยเลยอ่ะ
เอาได้ดิมามามา
คือจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีเมนูที่สำหรับแชร์นะเป็นเซตสำหรับ3คนสำหรับ 2คนอะไรเงี้ยก็สามารถเลือกดูได้นะจัดเลย
อืม ค่ะ เขาก็จะมีพริกไทยกับเกลือนะคะจัดมาให้แล้วแล้วก็สลับสับไป เขามีซอสมาให้ด้วยนะคะ
ไหนขอดูซอสหน่อยขอจุ่มซอสโอ้โหนะแม่คำใหญ่ไหม
หรูหราหรูหราเลย
มาลองชิมของผมบ้างของผมจะเป็นเนื้อส่วน striploin นะครับจานนี้คือ
อืม
Surf and Turf New York Steak นะหั่นเนื้อต้องหั่นอย่างนี้ครับลูกนี่ของผมเป็น medium เหมือนกันเป็นส่วน
อืม
striploin นะชิมละ ผมชอบอันนี้มากกว่า
เอ้าเหรอ
ว่าชอบอันนั้นใช่ไหม
ใช่ชอบอันนี้อ่ะแต่ก็ดีได้ไม่ต้องแย่งกันเป็นไงรส้ชาติ
โอ เนื้อนี้แบบดีมากจัดไปแบ่ง
อะไรดิ
เนื้อ striploin เขาจะเป็นส่วนที่มีความแบบความหนาแล้วก็มีมันแทรกนะครับ
มันแทรก อืมอืม
โอ้ เนื้อด้านในแบบแดงมันแทรกกำลังดีมากๆเลยครับจุ่มเกลือไปครับ
อืม
อร่อย
ไปต่อเลยได้ไหม
ไปต่อเลย
ไปต่อที่
Beyond Lobster Roll นะครับ อันนี้เป็นซอสศรีราชานะ ซึ่งตัวนี้นะครับเขาจะเป็นตัวที่ผมบอกไปนะว่าเป็นราคาเริ่มต้น
อืม
499 บาทในเซตนี้เนี่ย
ใช่
คือจะได้เป็น lobster นะ เป็นส่วนตรงก้ามของมันนะ แล้วก็มีเนื้อนะครับอยู่ด้านในนะทุกคน มาเดี๋ยวชิมกัน
นี่ ทานเลยนะคะทุกคน
จัดไปครับ
อืม lobster อ่ะขึ้นกับซอสศรีราชาเข้ามาก
ของเธอเป็นซอสศรีราชาใช่ไหม ของฉันจะเป็น
ใช่
Beyond Lobster Roll นะครับ เป็นซอสทรัฟเฟิลทุกคน ขออนุญาตชิมแบบยังไม่จิ้มก่อนเลยแล้วกันนะฮะ
อืม
นี่เนื้อด้านในแบบโหโหดมาก
ชนด้วย
ชนฮะ ฝับ ไปครับ มันมีของที่หนูชอบอยู่ข้างในด้วยมีเนื้อ
นะ
โอ้
กุ้ง มีทรัฟเฟิล มีเนื้อปูอัดด้วย อร่อยมาก
เต็มเต็มแบบเต็มมาก
อันนี้ชิ้นนี้นะเหมาะหนึ่งคนนะจุกเลยนะครับ เมนูทั้งหมดนะที่เราสั่งมาให้ทุกคนดูเนี่ยนะครับ มันสามารถสั่งทานคู่กับไวน์ก็ได้นะ ซึ่งเขานะครับจะมีทั้งไวน์แดงแล้วก็ไวน์ขาวนะครับไวน์แดงเนี่ยราคาขวดละ 350 บาทนะครับไวน์ขาวก็ 350 บาทเช่นกันนะครับ สามารถสั่งมาได้เลย แล้วก็จะมาเสิร์ฟให้เรากินคู่กับเนื้อเนี่ยไวน์แดงเนี่ยกินกับเนื้อเนี่ยก็จะเข้ากันมากๆ
ใช่
ส่วนไวน์ขาวเนี่ยกินคู่กับ lobster นะเข้ากันสุดๆทุกคน
ได้เลย คือแบบไม่อยากพูดเลยอ่ะกุ้งเต็มปาก เยอะมาก
มันเต็มปากเต็มคำใช่ป่ะ
อืม
นี่ดูเนื้อดิ
ของแบงค์อะที่บอกว่าเป็นซอสทรัฟเฟิลข้างในอะมันมีซอสทรัฟเฟิลอยู่ปะ
มี
บอกเลยข้างในก็เป็นซอสศรีราชาคือบอกเลยว่าส่วนตัวเป็นคนชอบอะไรแซ่บๆอยู่แล้ว
แซ่บๆเหมือนคนหรือเปล่าอันนี้ของผมนะ
อยู่แล้ว
ซอสทรัฟเฟิลเนี่ยก็จะมีกลิ่นของเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยแบบอ่อนๆนะขึ้นมาตลอดเวลาที่เรากินนะ
อืม
และเมนูนี้นะทุกคนเซตพรีเมียมอร่อยคู่ Canadian Premium Platter for Two เนี่ยนะฮะเป็นเซตสำหรับ 2 คนนะ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นคลิปนะว่าถ้าสมมติว่าคุณมากัน 2 คนแล้วคุณรู้สึกว่าอยากลองชิม lobster นะแต่ก็ไม่ได้ทานเนื้อก็ยังสามารถกินเป็นเมนูนี้ได้นะครับมีเป็นปลานะครับ2ชิ้นแล้วก็ lobster 1 ตัวแล้วก็มีเมนูของทานเล่นเนี่ยอยู่รอบๆจานที่สำคัญคือเขารวมสลัดบาร์สำหรับ 2 ที่แล้วเรียบร้อยนะครับและถ้าเกิดใครนะครับอยากจะดื่มเพิ่มนะก็สั่งเป็นไวน์ขาวอย่างที่ผมบอกเนี่ยเพิ่มเข้าไปได้นะครับ
หนึ่งสองสาม
1 2 3เลยเหรอ
เออหนึ่งสองสามเลย
แม่จ้องจะกินอย่างเดียวเลยอะ
ไม่ใช่ก็แบงค์พูดเสียงหล่อไปแล้วไงเมื่อกี้เราเดือปรับ monotone อะ
ไม่หั่นแล้วกัน
เดี๋ยวถ้าฉันมาหั่นให้เธอน้อยไปจะโกรธกันบ้า
ไม่กลัวสิ
เดี๋ยวไอ้แหวกเนื้อให้ดูแบบเป็นแบบออเดอร์เซิร์ฟเซิร์ฟโอ้โหดูดิผิวใสน่าทานมา
ขาว whitening ป่ะเนี่ยกุ้งอ่ะ
ก ไอรู้สึกว่าตัวกุ้งอ่ะทานคู่กับซอสที่เขาให้มาดีเลย
ใช่ตัวซอส hollandaise ข้างบนนี่คือรสชาติดีมากๆนะแล้วก็ผักข้างล่างเนี่ยก็มีการปรุงแบบ seasoning มานิดนึงด้วยนะมันก็จะไม่ใช่ผักที่มันจืดๆนะข้างล่างคือมีรสชาติด้วยทุกคน
อืม ใช่ โอ้โอ้โหแม่เสียใจมากเลยอ่ะมันเยอะมันใหญ่มากเลยอ่ะไม่ต้องให้พวก
เดี๋ยวนี้ของฉันคนเดียวเหรอ
ต้องให้เธอชิ้นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห
โอ้โห นี่แหละครับ โหดูดิของผมชิ้นใหญ่มากทุกคนหมดเลยครับเดียว อร่อย
เนาะ
อืม
ถ้าสั่งอันเนี้ยนะคุ้มแบบไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วอ่ะจานเนี้ยจานใหญ่ไม่พอสลัดใครสลัดมันนะคะไม่ต้องแย่งกันเลยใช่
อืม ไปตักได้เลยบุฟเฟ่เลยนะข้างๆกันเขาจะมีของทานเล่นเป็นกุ้งกรอบคลุกงาผสมมาในเซตนี้ด้วยนะครับสามารถกินเล่นๆได้นะจ๊ะ
มาอร่อยน่าทานมากคลุกงากรุบกรุบ
และอย่างที่บอกในเซตนี้เขาจะสำหรับ2คนใช่ป่ะเขาจะมีเป็นปลามาให้เรา2ชิ้นเลยนะนี่เป็นปลาชุบแป้งทอดมาแบบนี้นะครับ อ้าว โอ้ อร่อยเดี๋ยวจะหาว่าโม้หั่นให้ปลาให้แม่ชิมก่อนปลาแบบปลาทอดที่เนื้อเด้งมากเพราะว่า fish and chips อันเนี้ยพวกเราอ่ะเคยไปกินที่แคนาดาจริงๆด้วยนะซึ่งที่แคนาดาเนี่ยบางทีเขาก็จะมีแบบปลาแบบนี้เหมือนกันแล้วเขาทำชิ้นใหญ่เหมือนของ
อืม อืม
Sizzler อย่างนี้เลยรสชาติเนื้อแน่นมาก
อืม
เนื้อมันจะแบบออกมาเป็นชิ้นขาวๆเป็นตอนๆอย่างเงี้ยทุกคน
อืม
แบบ
คือรสชาติเขาอะปรับแต่งปรุงแต่งให้ดูเป็นจริตคนไทยนึกออกไหมใช่ไหม
อืมใช่
คนไทยชอบแบบไหนแซ่บหวานหรืออะไรก็แล้วแต่เขามีซอสมีอะไรให้จิ้มคู่กันตลอดเลย
อืม
โอเคเดี๋ยวเราขอตัวไปทานของคาวก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปต่อที่สลัดบาร์
ระหว่างรอนะครับพี่นินลาเขาไปตักนะครับของหวานขนมนะขออนุญาตมาให้ทุกคนได้ดูว่าสลัดในซีซั่นนี้มันน่ากินขนาดไหนนะทุกคนตอนนี้เราตักมาทั้งหมด3สลัดนะแม่
ใช่
แล้วก็อยากจะบอกทุกคนอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าเลมอนโซดานะครับอยากให้สั่งมาชิมกันนะอร่อยมากๆสำหรับใครนะครับที่ไม่ได้ดื่มไวน์นะสั่งเป็นเลมอนโซดามาแทนก็ได้นะ
ใช่เพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายนะคะทุกคน refresh refresh นะคะทานสลัดเลยละกันนี่อันนี้คือแบบแซ่บมากเขามีไก่ด้วยนะคะตอนนี้
ไปเลยครับ
สับปะรดเข้ามากปรุงรสแบบเผ็ดแซ่บมีมะนาวเคียงโอ้โหอันนี้คือแบบยกนิ้วเลย
มีสลัดอีกหนึ่งอย่างอันนี้เบสเป็นมะเขือเทศนะครับข้าว่โพดนะครับแล้วก็ถั่วลันเตานะ
ใช ใช่เขามีคีโนด้วยนะคะในนี้
จัดไป
อันนี้ก็ยกนิ้ว
โอ้โหสลัดนี้ต้องไว้ใจ Sizzler นะ
ถ้าใครไม่เคยมาทานแนะนำให้เรามาทานสลัด3แบบนี้เพราะเขาปรุงให้พร้อมเขาจัดเซตให้พร้อมแล้วน้ำเนี่ยเขาก็เลือกมาให้พร้อม
ใช่มันเข้ากันแล้วมันเข้ากันแล้วมันเข้ากันแล้วจริงๆแล้วพอโตมาเรารู้สึกว่าการกินผักเยอะๆเนี่ยมันทำให้ร่างกายเราโอเคด้วยนะ
มันเข้ากันมากใช่ ใช่
กินต่อฮะอันสุดท้าย
สุดท้ายอันนี้ก็คือแบบ สามสลัดสามอย่างรสชาติต่างกันให้ความรู้สึกต่างกันมากอันแรกนี่คือแบบว่าที่สองใจของจริงและอันนี้นะคือสดชื่นมากๆตัวซอสนะน่าจะเป็นซอสแบบซอสงาของญี่ปุ่นน่ะนึกออกไหมพ่อแม่ใช่และตัวนี้คือจะเป็นซอสครีม
อืม อ่า อืม อ่าฮะ แล้ว3อย่างนี้คือมี3รสชาติเลยซึ่ง
ใช่
สามารถกินได้ในซีซั่นนี้นะครับจนถึงประมาณวันที่15มกราคมเท่านั้นนะ
ใช่ค่ะ
นอกจากนั้นนะยังมีสลัดแบบเดิมที่ทุกคนชื่นชอบกันก็ยังมีให้ตักเยอะมากๆเลยตัวนี้นะครับเขาแนะนำมาเป็นตัวกุ้งคลุกงานะสั่งมากินเล่นๆก็ได้สำหรับใครนะครับที่แบบอยากลองชิมกุ้งที่เขาเป็นสูตรใหม่นะ
แต่ที่ทานมาทั้งหมดทั้งมวลนี่นะฉันชอบกุ้งมากชอบทุกอย่างที่เป็นกุ้งประเด็นคือเราเคยไปกินของแท้มาแล้ว
อืม อืม
แล้วเราจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยของแท้รสชาติกลิ่นมันเป็นยังไง
อืม
แล้วพอเรามาทานที่เนี่ยมันใช่เลย
Taste of Canada ของแท้
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหม Taste of Canada จริงๆ
กินปุ๊บนึกว่าตัวเองย้อนกลับไปแคนาดาเลยอะ
ส่วนใครยังไม่เคยดูคลิปแคนาดาพวกเราก็อย่าลืมไปกดดูตรงนี้ด้วยนะครับ ดินลากลับมาแล้วตักของตัวเองมาอย่างเดียวหรือเปล่าหรือตักมาให้พ่อกับแม่ด้วย
ตักมาให้พ่อกับแม่ด้วยค่ะ
มีอะไรมาให้บ้างคะเนี่ย
มีสองอย่าง
มีมูสชาเขียวกับบานอฟฟี่นะคะอ่ะนี่เราจะกินพ่อทานอะไรคะ
เอ้ย ให้พ่อทานอะไร
พ่อทานอันนี้
พ่อจะต้องกินบานอฟฟี่ใช่ไหมแล้วแม่ล่ะ
เอาท็อปปิ้งเยอะๆให้แม่
นี่ท็อปปิ้งเยอะๆเขารู้ใจป่ะ โอ้โห
โอ้ยท็อปปิ้งเยอะจริงด้วย
ของผมเป็นบานอฟฟี่บานอฟฟี่นี่ก็คือเป็นกล้วยผสมกับ coffee นะครับไปละ
กินทีคือกินทีเลยคือกินทีแบบผงของญี่ปุ่นอ่ะจริงๆแล้วนะคะเราสั่งช็อกโกแลตอัลมอนด์คุกกี้ลาวามาด้วยเดี๋ยวรอดูเลย
น่ากินหมดแล้ว นิลาลูกอร่อยไหมคะ
อร่อย
อุ้ยมาแล้ว
มาแล้วครับผมที่แม่ไอซ์บอก
นี่แหละนี่แหละคือเมนูช็อกโกแลตอัลมอนด์คุกกี้ลาวาราคา 99 บาทเสิร์ฟแบบกระทะร้อนเลยนะคะทุกคน
ช็อกโกแลตอัลมอนด์คุกกี้ลาวาจัดไปครับนี่พี่ลากินด้วย
คุณแม่ทานด้วย
กำลังแย่งกันเลยโอ้โห
นี่
No, no, it's my thing.
โอ้
เป็นไงครับ
ตัวช็อกโกแลตด้านล่างมีความเข้มข้นดีมาก
เอาแล้วเหมือนบลูวานิลา
อร่อยมากกินกับไอศครีมที่เป็นวานิลานะจะวานิลานะ
อุ้ยอันนี้อร่อยมาก
ให้แบ่งให้หนู
โวยมาก
แบ่งด้วยสิแบ่งกัน3คน
ก็แม่ตักแย่งไปก่อนนะคะ
ระหว่างที่แม่กับลูกเขากินไปนะครับก็อยากจะแนะนำทุกคนนะครับว่าใครนะครับที่ช่วงนี้นะครับมีวันครอบครัวมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือมีวันอะไรที่เป็นวันพิเศษต่างๆนะครับก็มาใช้เวลาแห่งความสุขของคุณกับครอบครัวนะครับที่ Sizzler กันนะครับเพราะตอนนี้เขามีเทศกาล Taste of Canada แบบนี้นะครับสามารถกิน lobster แบบที่พวกเราเนี่ยกินได้เลยนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับเด็กๆนะก็มีเมนูเด็กแบบที่พวกเราถ่ายให้ทุกคนดูนะนอกจากเมนูที่พี่นิลากินแล้วเนี่ยก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกนะครับที่สามารถเลือกให้ลูกของคุณกินได้เลยตัวกระเป๋าที่เขาจะแถมมาในเมนูนะน่ารักมากๆสามารถเลือกได้5สีเลยนะทุกคน
ใช่ก็คลิปนี้นะคะถูกใจท่านใดอยากพาคนในครอบครัวไปทานนะคะฝากแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมมาชิม Sizzler ที่สาขาใกล้บ้านของคุณด้วยนะตอนนี้ปล่อยให้พี่นิลาเขาได้กินข้าวกินขนมให้เรียบร้อยก่อนตอนนี้เลอะเทอะหมดแล้วทุกคน
แม่กินด้วยแม่กินด้วยค่ะพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
อันนี้อร่อยสุดเลย
นี่แหละนี่แหละ
อ๋อแย่งกันนะ
นี่แหละ
อร่อยสุดเลย
นี่แหละ ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา 3 คน ฝากกด subscribe ให้ช่อง icebank Diary ด้วย ส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย